ดีที่ว่าเฮ็ดงานบ่ตากแดดเนาะพ่อแม่น้องถ้าตากแดดตายแท้ๆยอดกอกพ่อแม่พี่น้องคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ด ลาบเด้อค่ะลาบไก่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็ใส่ อันนี้ค่ะชูรสค่ะพ่อแม่พี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะตามด้วยรสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้น้ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพริกค่ะกะเอาเด้อค่ะผู้ใดมักเผ็ดหรือว่าบ่มักเผ็ดก็แล้วแต่เด้อค่ะใส่ตามพอประมาณที่เจ้าของกินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตามด้วยข้าวคั่วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะข้าวคั่วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะซื้อมาค่ะบ่มีเวลาตำบ่มีเวลาคั่วเลยค่ะตามด้วยมะนาวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่จากหนึ่งลูกก่อนเด้อค่ะว่ามันจะส้มพอบ่ทันบ่ส้มเฮาก็เติมไปได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมะนาวค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นล่ะค่ะ ไก่นี่เฮานำมาคั่วเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคั่วให้สุกเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็มาปรุงเครื่องค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่มะนาวหนึ่งลูกแล้วมันไม่เปรี้ยวพอเฮาก็เติมมะนาวที่เป็นขวดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่ลงไปน้ำน้ำปลาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่น้ำปลาเสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนำกันโคเล็กโคเล็กนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะคนให้เครื่องทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นล่ะค่ะเป็นตาแซ่บโอ้ยกลิ่นหอมห่วยห่วยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยแซ่บเป็นตาหน่ายพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ไอ้ลาบไก่นี่ใส่เครื่องในไก่นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแซ่บบ่ค่ะอันนี้เฮ็ดได้หลายเพื่อเอาไปให้หมู่กินนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นล่ะค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะมาค่ะมามากินข้าวนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหืมเว้าแล้วก็น้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องหอมหอมเครื่องลาบค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิ่งแน่ค่ะโอ้แซ่บๆมาค่ะไปกินข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายขาหมดสุขูสุคนค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินลาบไก่กับพ่อแม่พี่น้องค่ะลาบไก่แซ่บๆค่ะมื้อนี้ ไปหาในตู้เย็นเพิ่งเจอพ่อแม่พี่น้อง อือหือ หันละมาค่ะมาพ่อแม่พี่น้องหูหิวข้าวที่นี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่งเลิกงานที่ยังเก่าค่ะลาบไก่แซ่บๆเด้อค่ะ พร้อมวิธีทำให้นะเพื่อน ต้นคลิป อืม แซ่บ อืม ฮ้อน ช่วงนี้อากาศฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดีที่ว่าเฮ็ดงานบ่ตากแดดเนาะพ่อแม่น้องถ้าตากแดดตายแท้ๆ อืม อืม อ้าวเป็นยังไงอะ ลาบใส่เครื่องในไก่ค่ะพ่อพี่น้อง อืม อืม ข้าวเหนียว เฮ็ดเป็นกระมังพุ่นหรอพ่อพี่น้องค่ะ เอาไปให้หมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานกินนำพ่อพี่น้อง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันบ่ อืม อืม ต้นหอม ขึ้นจมูก ยอดกอกพ่อแม่พี่น้องคะ อืม ถั่วพูค่ะพี่น้อง อ่านคอมเมนต์หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปที่ข่อยกินจุมันบ่ แล้วเสียงมันจังใดล่ะ เสียงเฮากินข้าวมันเสียงดังว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง อืม ไม่ไม่ได้ซื้อแบบถูกๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> ซื้อมาแพงพ่อแม่พี่น้อง คุณมาริวันนี่แม่สัว มะลิวันนี่แม่ย้ายมาริวันนี่นะมาคอมเมนต์มาบอกให้ดีดี ขอบ่ว่าหรอกพี่น้อง ว่าเลย เสียงสวบปากเสียงดังจังว่าสันพ่อแม่พี่น้องเอา ข่อยก็ไม่ได้ใส่ปากเจ้ามากินนี่ล่ะ อะไรกินยังไงกินคือ กินสิเดี๋ยวโอ๊ยมึงแรงมึงแรงไปที่นะ ให้เขาเออไปกินโซ่เดี๋ยวโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ โลกสวยไปอยู่พุ่น ทุ่งดาเวนเดอร์พุ่น เจ้าเห็นคนเกาหลีเขากินเตี่ย หูมีว่าแต่วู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 กันไปเห็นเตี่ย อืมก็ เห็นหูว่าอาหารบ้านเฮาแซ่บปานใดจังซีอืม ไม่ไปซีเรียสแล้วเนาะ กินข้าวของเฮาต่อ จริง อืม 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 แบบ อืม ลาบไก่ กับยอดมะกอกเขาอันคักพ่อแม่น้องเอ๋ย อืมอย่างเข้าหัว อืม เอาข้าวเข่าเฮียพ่อแม่พี่น้องเอา สดใสค่ะพ่อแม่น้องค่ะ อืม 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 ดังๆ อืม เฮ็ดบ่ยากค่ะพ่อแม่น้องลาบไก่ อย่าไปลาบให้ไอ้น้ำตาลด้วยค่ะ ลาบ แบบอีสานอีสานจังเสีย แซ่บ เพราะว่าไก่เขาก็หวานอยู่แล้วพ่อแม่น้อง เนื้อไก่เขาอะ เนื้อไก่มันหวานในตัวของมันอยู่แล้ว บ่ต้องเติมน้ำตาล อืม อืมอิ่ม อืมข้าวเต็มกับติ๊บเนื้อซ้ำเลยค่ะ อืม เดี๋ยวจะซ้ำเนี่ย เอาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาวNATTACHA_Rพากินอยากขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรง ผักติดแขวพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อีหยังอะไรที่ว่าอีหยังละลืมไปทีนี้พ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวNATTACHA_Rพากินน้ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ฝากอีกแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook ของสาวNATTACHA_Rพากินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะฝากอีกหนึ่งช่องทางทั้งหมดสองช่องทางนะคะ ช่อง YouTube NATTACHA_Rพากินและก็ ช่องแฟนเพจ Facebook NATTACHA_Rพากินเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้น้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาวNATTACHA_Rพากินลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ